ซอยเด้อ
สวัสดีครับพบกับช่องแบงค์ร้อยลำเพลิน
เฮา
Official ครับ
ซอยเด้อ
วันนี้ทำอะไร ให้น้องมานะ
ให้เฮา
อีกแล้วครับ แบงค์ ล้างหน้าเหรอ
เตยจังได้พอจะเตยแล้วเมื่อกี้แม่ จะให้คอยรับเรื่องสะกอนแม่ก็จะสิว่ารับเรื่องปากวันมาแล้วเหรอ แต่ให้คอยหายใจก็ได้คือ แม่จ๋า แก้วนั่งฟังมาสามมือสามคืนแล้ว จ้า ว่าเขามาสู่เว้นมันเป็นจังไดมันอยู่หม่องใดก็บ่รู้จักก็ยังว่ายังว่า ย้อนบ้านอยากได้ผัวนี่ล่ะ เขาบอกแล้วที่ยังไปตั้งแต่รอด
ใกล้ยังอ่ะ เอา เอาอภัย
ย้อนว่าอยากได้เขาแบบเป็นลิ้นเป็นผัว
ก็เจอข้างหน้า <laughs> เปื่อย
เขาบอกว่าอีแก้วว่ามึงบอกผัวมึงสิยังเปิดได้ว่าสันก็เลยอยากจะของเขาบอกออกแต่เด้
มากบอ
ก็เลยอยากลองเบิ่งแต่เด้ว่ามันเป็นจังได อยู่คนเดียว อยู่คนเดียว ไม่มีใคร ว้าวเว เหงา และเดียวดาย อยากมีผัว
โอ้ย โอ้บ่ฟังที่มันเลย
แต่ยังมาพี่บานะคือ
หลังจากที่นางแก้วเดินทางลอดแรมมาหลายมื้อหลายคืน
จ้า
ในขณะที่มันเดินทางนั้น มันได้เปล่าเปลี่ยว
ปลาเพียว
ครับ
วาเว
ป่าเวน
เขามันก็บ่ได้กิน
หิวขี้
นะ
หิวเข่า
น้ำมันก็บ่ได้อาบ
โอ้ยอาเป็นยังหนาวหนาวแบบนี้มีแต่คนสกปรกตลาดงามหนาวิธีน่ะนะ
แต่กำลังวันร้อนมาก
มันเหงา
เหงา
บ่มีไผอยู่ในกลางป่ากลางดง
ป้าดบ่มีไผจะได้นั่งสามหลับอยู่หน้าเวทีนี่แม่
โอ้ยกูว่าบ่มีก็บ่มีน้ำเขาตัวก็เลย
โอ้ บ่มีสมมุติว่าบ่มีฉันนะ
อีแก้วเปล่าเปลี่ยว
เปล่าเดียว
งอกซ้าย
ฮะ
แลหัว
หมวกใต้
แลหัว
แลกหัว
มันก็บ่เห็นไผทั้งนั้น ชีวิตของอีแก้วอยู่ในกลางป่ากลางดง เปรียบเสมือนล่อความตายจะเข้ามาเยือน้
โอ น่าสงสาร
ในขณะนั้น อีนางแก้ว มันงวกหัว หัวทั้งหุ่น
ใจหลักหัว
งวกหัว
หัว
หัวอีก <laughs> ทันทีนั้นอีแก้วมันได้มองเห็นแม่ล่าอยู่ทั้งคนตายตายแก้วตาย แก้วตายบัดนี้มันบ่ตายทันที แล้ว อีแก้วได้รวบรวมสมาธิ รวบรวมสมาธิ
นะโมตัสสะภะคะวะโโตหาโตสิบโตหกโตเจ็ดโตแปดโต
ยังมาสิหลายโตแท้ ตั้งสมาธิดีๆแล้วอีแก้วย่างเข้าไป ย่างเข้าไป ย่างเข้าไปใกล้
ผู้ขาคืออ่อน
ๆย่างไปแล้วมันตุ๊ด หยุดแล้วพิจารณาเบิ่งว่า เอ๊ะนี่มันตัวอีหยังกัน เบิ่งจังหนึ่งคือจังนกเขาเงี้ยว เบิ่งอีกเหลี่ยมหนึ่งคือจังงูเหลือมกินหมากันยังว่า
ไม่ได้ว่าเด้อ
ว้าว อีแก้วมองเห็นขอนอยู่ข้างๆ <laughs> อีแก้วจับขอนได้ถูกแล้วล่ะอีแก้วบ่เคยกลัวไผอยู่แล้วตายเป็นตายอีแก้วเงื้อขอนขึ้นแลนเข้าไปใส่งอนต่อฟันเลย
เฮ้ย โมโหนะโมโหนะแก้วแก้วโมโหเรื่องนั่งแก้วงอนนะ
มาโต ยุคเดียวนี่อีนังแก้วนามา
เอาผู้จักซื้อแก้วปะเนี่ย
ปูนั่นหูหลายก็นั่งอีกนะลูกนะ
โอ้ ยแสดงว่าปูมีจักรยานทิพย์ด้วยนะ
โอ้ยจักรยานมันไปจากบ้านจะเฮิรนไปยานทิพย์
ยังที่บอกปู
อืม เอาละลูกแก้ว มาพอปู เดี๋ยวปู แต่ให้เจ้ารู้จังหนากันเจ้าหูจักประวัติเจ้าเกิดมาในชาติปางก่อนเจ้าเป็นหญิงสวยสดและงดงาม เจ้าเกิดมาชาตินี้เจ้าต้องได้รับผลกรรมตกคนหัวเป็นบ้าแบบนี้นะลูกจ๋า
โอ้ย พระเจ้าทวงบัดไว้นี่งามที่สุดในหมู่บ้านน่ะเด็กปู
โอ้ยเขาตัวเมือง คนตัวไปเสีย เอาละลูกแก้วถึงเวลาของเจ้าแล้วเบิดเวรเบิดกรรมของเจ้าปูนี่จะเปลี่ยนร่างกายของเจ้าปูจะเสกให้เจ้าเป็นหญิงสวยสดและงดงาม
จ๋า เออฮะ
ปูจะเสกให้เจ้าเป็นหญิงสวยสดและงดงาม
โอ้ ย จะได้ผัวมานี่ละเด้อมานี่เด้อ
มันเป็นแน่นอนนะลูกจ๋าเอาละไปนางเจ้าพ่อนะลูกจ๋า
ไปใช่ล่ะ
เจ้าพ่อนะลูกจ๋า
จะได้ขึ้นฉากแล้วอ่ะ
ทั้งพ่นบอก
อืมมองนี่ละมองกันตั้งของหลวงปูนี่ละ
พ่น มองนี่บอกปู
อืม
แป๊บเดียวเอง
ลูกแก้วเอ้ยคนเกิดมามีแต่ความ
โอ้
โอ้ย
ยเฮ้ย แต่แม่นล่มลวงดีค่ะ
จะไปหาทางสแต็กกันแล้วกูหันมาข้างหน้าเพีย
เฮ้ยอันเนี้ยตั้งนานยังไงคนกองไปแห้งหลายๆฉลามนี่
นั่งลง
ว้าย
นั่ง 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 มึงไม่เห็นไหม มึงนั่งตอบเนี่ย
เป็นยังเดินนี่
มันออกมากินในเพื่อนแล้ว
นั่ง ตั้งไปยังเหรียญไม่ยังหนาไม่ยัง
ผู้นั้นเจ้าที่จริงจังเลยเอ็ดเอ็ดที่ผู้นั้น
อ่าอย่าหยอกมันอย่า
ว้า
เดี๋ยวมันจะร้องไห้ พนมมือเป็นใจจิตใจใจที่ฐานเอา
ไม่อย่าง
ใส่สารมาขึ้นนะเจ้า
ต่อไปนี้ละปูจะเสกให้เจ้าเป็นหญิงสวยสดงดงามให้เจ้า
พี่
จ้า
ตั้งจิตตั้งใจที่ฐานเอาลูกแก้วเอายกสองขาหน้าขึ้นลูก
ใส่สารมาขึ้นนะเจ้า อาทำคลิปด้วยเหรอ
ลูกแก้วเอ้ย
อุ้ยมาลายใครเนี่ย
คน
เอ๊ะทุกมือ
โอ้
มาไล่ฉัน
ย มันขาหน้ามึงแต่ละนะขาหน้าคือข เถอะ
แม่
โอ้ยก็บอกว่าขาสั้นขาใส่อยู่
แม่มาถามเบิ่งน้องออมแอมหม้อแม่ห่อแกงหน่อไม้มาตั้งแต่
อันเจ้าก็เป็น
ใจสลัดอยู่
หกโมงตอนนี้แกงหน่อไม้อืดแล้วลูกเอ้ย
ใส่หนาไม่แล้วก็เรื่องนี้ใส่แก้ว
เพราะว่า แม่เบิ่งเห็นร้อยสี่
ใส่เจ้าให้จะได้ละปูมันติดเสื้อให้จะได้ละ
ฮะ แกงทำไม มันอืดเพราะว่ามันมันหย่นแห้งแม่เพราะว่าแม่เก็บไว้ตั้งข้าวเบียร์
ตีสี่ละแม่
โอ
บอกข้าวเบียร์เขา
โอ
้
แม่ใส่กระเบือมาหลายที่ตั้งแต่สามมือที่แล้วแม่ตื่นเต้น
้สมจอยสมจอย
แม่ติดตามน้องมานะแม่
ทำไม มึงผสมตัวอย่างมึงเอง
แม่ว่าบ่ขึ้นจ้าเถื่อ
ไปนี่เขามากันจูงกันเข้าห้องน้ำสมจอยเขาจะได้กันไปกินสมจอยก็สมหมูมาปัว
ข้าวเบียร์
สมจ้อยนั่นก็คือสมหมูและสมเนื้อเมื่อถามกูนี่กูเป็นคนสุรินทร์
โอ้ว่ะ
อืม เขาเจ้าก็ตามประกันจ้ะ
ย่าอยากกิน เออพาแกไปกินเลยเด้อ
ลงไปที่ไปเดี๋ยวกูสิพาไปกิน
เขียนว่าอะไรบางวันลืมแล้ว
จ้า
อืมเอาพนมมือกันตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานเอา
ตลอด
จ้า
โอม ในถ้ำของพระฤาษีในถ้ำของพระฤาษีมีแต่แมงวีและแมงวันเป็นตา สตันมีแต่แมงวันและแมงวี
แมงมีแมงวันไม่มีแมงวันมันไปตองที
เอา
แมงมีแมงวันแมงมีแมงวันแล้วมันไปตอง
ตอบอีกแม่มึงตอบอีกแม่ไป เอา เอา
จะครึ่งฉากแล้ว
ถ้าถามกูทำมาอีกสองปีกูยังติดอีกกระข้ามันจะสามารถทำน้ำกูได้ปะ
อุ้ยบ่เกี่ยวกันเด้ออาจารย์นักดนตรีพุ่นผู้เล่นดนตรีพุ่น
เรือเขียนเรือเขียน
มันจะเป็นปัญญาอาจารย์นักดนตรีพ่อผู้สาวทางสุรินทร์นี่ก็หามว่าต้องใจทางสุภาพ
น่ะ
แม่แต่ไม่ต้องเขามันมือกวางเครื่องสวดเทศสวดเทศทำเกี้ยวมามาดังมองแต่คิดแต่แก่เอา
เอ้า
อุ้ย
มันเป็นความใส่ของหลวงนี้
นักดนตรีก็มีแต่ผู้ซื้อต่อเต้าเนาะ
เบิดต้องเครื่อง
ผู้หนึ่งซื้อไก่ผู้หนึ่งซื้อเต๋า
อืมคือว่าตองอีกแล้วเนี่ย
ไปเปลี่ยนซื้อก็เด้อปูเด้อ
มึงจะเปลี่ยนเป็นอย่าง
แตงกวา
แม่ เปลี่ยนต่อต่อต่อพนักมือกัน
จ้า
อืมโอมสมจอยโอ้ยแม่ อืมโอมเสียงฟ้าผ่าเปี้ยง ผ่าเปี้ยง ผ่าเปี้ยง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 
หลังจากนั้นฤาษีเจ้าก็องค์อ่านพระคาถา
พี่แบงค์ครบแปดนาทีแล้ว
เริ่มผู้สติธรรมาจงคอยพังในนั่งแก้ว นั่งผมมาโดนแล้วคนเขาหรือคนเขา
พอแล้ว เดี๋ยวพี่ไปตัดอีก